สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งจอ Android ตรงรุ่น เก้า นิ้วนะครับ Toyota Yaris Ativ นะครับ แอร์ออโต้ หลักการใช้งานก็อันนี้ Google Map นะครับ เข้าได้ เชื่อม Play Store อะไรพวกนี้ครับ ประมวลผลไวอยู่นะครับ อันนี้จะเล่น YouTube นะครับ
น้ำดีดีกรีซื่อสัตย์ต่อ
แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ
น้ำดีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา
พวงมาลัยก็ใช้ได้ปกตินะครับผม
พรอ่อนลมชมดาวลวงเด่นบางวงรวมเรามาแล้วมาลงสมใจทุกคืน
อันนี้เร็วนะครับ ลื่นทัด
ในรถของ
ดีนะครับเนี่ย
ก็เล็กยังเมาไม่พอไม่มรณาขอเรายิ้มเย่
งานวะ
แทนสุนทรภู่ทิศบูรพาอยากยืนอยากบอกแรงคน
ความลื่นนะครับ ลื่นเลย
ไปสนุกกันต่อแล้วกันค่ะวัยรุ่นสวัสดีวัยรุ่นดงหลวงทุกคนด้วย ไหนมาคืนนี้ดงหลวงส่งเสียงหน่อยแล้ว ไปหลงเพลิ
ความเร็วนะครับ
นกับเงินทอง พี่คน
สเปค แรมสี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ cpu 8core นะครับ
มานั่งช้ำใจ มากเอาติว่าพี่จนจะจอนี้
ผมรับโทรตรงโทรศัพท์ใช้ได้ปกตินะครับ
เขาหลอก
สนใจติดต่อได้นะครับ
จนซ้ำ
ผมแอร์นะครับเนี่ย เลื่อนได้ปกตินะครับเนี่ย
โอ้ยแม่พวงมาลัยจะเอ่ยมันสะใจ
อยู่ที่การติดตั้งนะครับ ตรงนี้ จะใช้ได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ย จะฝืนหรือจะยังไงครับ ขอบคุณครับ